มีเหตุที่ช้างป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอ่างลือในเดินหลุดจากป่าเข้าไปในบริเวณชุมชนตำบลแห่งหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดและยังไม่เดินกลับเข้าไปในป่าค่ะ พลายแก้วอายุประมาณ10 ปีตัวนี้กำลังเดินอยู่ในเขตชุมชนของตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีมีกำลังเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเดินติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ขอความร่วมมือชาวบ้านอย่าทำร้ายพลายแก้ว
เมื่อช่องลงน้ำพอดี ครับ เขาจะลงน้ำป่ะ ลงน้ำมันร้อนเขาดิ
ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ต้องพยายามหาวิธีสื่อสารกับพลายแก้วขอให้อย่ารื้อทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านตลอดทางที่เดินผ่าน ท่ามกลางประชาชนที่ไปมุงดูและให้กำลังใจพลายแก้วพร้อมกับนำน้ำดื่มไปวางให้คลายร้อน
แก้ว เราจะไปแล้วมา อย่ายุ่งอย่ายุ่งนะมานี่มา มานี่พายแก้วมา พายแก้วไม่เอาไม่เอา มานี่พายแก้วเร็วมา มาเขาไม่วุ่น
พลายแก้วเป็นช้างป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในหรือป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออกก่อนหน้านี้เคยถูกจับปล่อยคืนสู่ป่าเมื่อปีที่แล้วจนกระทั่งล่าสุดช้างป่าตัวนี้ได้เดินออกมาจากป่าเข้าไปหาอาหารกินในตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายสมบูรณ์พีระบันทิกุลผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชาระบุว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้พูดคุยเพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายช้างป่าตัวนี้ วิธีการทำงานเจ้าหน้าที่เตรียมที่จะใช้ยาซึมยิงใส่พลายแก้วก่อนที่จะใช้รถแบ็คโฮประคองและดันพลายแก้วขึ้นรถบรรทุกก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปปล่อยที่เขตทำการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ